สวัสดีค่ะ เสียงดังจักหน่อย เปิดเครื่องดูดอากาศคือเก่าแหละพี่น้อง อีนางเพิ่งขัวพริกแล้ว บ้านอีนางก็แคบๆน้อยๆเนาะค่ะเนาะ <coughs> ขอโทษขออภัย <laughs> อู้ยฉุนคักพริก ขัวพริกผงค่ะ พริกแห้งเฮ็ดเฮ็ดพริกผงพอดีถึกจังหวะสามีบ่อยู่สามีไปหาหมอไปหาหมอฟันยังบ่ทันกลับนั่นน่ะสี่โมงแลงนั่นน่ะถึงถึงจะกลับ ตอนนี้ก็ประมาณสามโมงแล้วค่ะอีนางกลับมาฮอดบ้านเอ่อสองโมงสี่สิบกลับมาถึงก็มาฟ้าวขัวพริกพี่น้องค่ะ พริกผงเบิดกิน ขี้คร้านเฮ็ดกับข้าวแหมหิวก็เลยต้มมาม่าใส่ข้าว อืม หุงข้าวไว้เมื่อวานเนี่ย มีปูอัดหน่อยหนึ่ง อื้อหือ หิวข้าว นั่งมาขัวพริกผงกินเองค่ะซื้อเขากินมันบ่แซ่บ ใส่ไข่หน่วยหนึ่ง เมนูง่ายๆ ขัวพริกที่นี้น่าเปิดประตูหน้าต่างเบิดบ้านเลยค่ะ มันฉุน หิวข้าวไหม ฝนตกเบิดมื้อค่ะมื้อนี้ นี่นางก็ตากฝนทุกมื้อเลย หิวข้าว ตอนแรกว่าสิตำส้มกิน ปลาร้าเบิด อืม สดร้อนๆ เบิ่งต้นอะโวคาโดดูค่ะ <laughs> สูงจ้ะ ต้นบะเขือ ว่าจะว่าว่าจะเปลี่ยนกระถางอยู่ค่ะ ว่าจะเอาต้นบะเขือออกไป ไว้ข้างนอก แต่ว่าจะเอาอ่า ต้นอะโวเอาอะโวเอาอะโวคาโดมาใส่แทน บรรยากาศมื้อนี้ ฝนพึ่งไคแหน่อยู่ค่ะ ตะกี้นี่ไปรอรถเมล์อยู่ดาแหลชั่วโมงหนึ่งตกตลอดพี่น้องเอ้ย ป้ายรถเมล์อยู่นี่ก็บ่มีเด้อ ไอ้ ศาลาพักรถเมล์น่ะ ให้คนนั่งรอรถเมล์ก็บ่มีเด้อยู่ในเมืองก็ได้ ยืนตากฝนอยู่นั่นน่ะ ฮ่มเอาไปก็ผุๆพังๆ <laughs> ทิ่มแล้วล่ะพี่น้องฮ่มพัง ค่ะ อีนางจะเล่าให้ฟัง เอ่อ ประสบการณ์การขึ้นรถเมล์ครั้งแรกของอีนางอยู่ อยู่ อ่า เมืองนอกเนาะค่ะเนาะ ตอนนั้นอีนางมาด้วยวีซาท่องเที่ยวครั้งแรก ตอนนั้นพ่อใหญ่อีนางยังเฮ็ดงานอยู่ พ่อใหญ่อีนางเฮ็ดงานสองอย่างนะคะ ก็คือขับเรือ ขับเรือกับขับรถบัสนี่แหละ แต่ว่าเลาขับ เลาขับรถบัสอยู่ในเมืองบาลาเกน ขับรถบัสของ เอ่อ Flybuss เอ่อ Flybuss ก็คือ อ่า รถบัสของสนามบินค่ะ ก็คือจะขับรถตั้งแต่จากสนามบินบาลาเกนเข้ามาในเมืองบาลาเกนเนาะค่ะเนาะ รับนักท่องเที่ยวจากสนามบินเข้าในเมือง แล้วก็รับ รับคนในเมืองที่จะไปขึ้นเครื่องบินนั่นแหละค่ะ เนาะค่ะเนาะ ไอ้คำว่าฟรี เอ่อ Flybuss นี่ก็คือบ่แม่นฟรีเด้อค่ะ บ่ฟรี ชื่อมันซื่อซื่อพี่น้อง ว่าอยู่นอร์เวย์ เอ่อ เขาเอิ้นเครื่องบินว่า fly นะคะ เครื่องเครื่องบิน fly เนาะ ภาษานอร์เวย์เขาเนาะค่ะเนาะ นั่นแหละ ตอนนั้นพ่อใหญ่เราเพิ่นก็ไปขับรถนี่แหละค่ะ เรา เราก็ อ่า เลาก็พาหนูอะขับรถเข้าไปเบิ่งจุดขึ้นรถจุดลงรถแล้วว่า ตอนนั้นบ้านนี่บ้านอีนางกับพ่อใหญ่นี่ก็อยู่ในเมืองเนาะ อยู่ในเมืองบาลาเกนเลยพี่น้อง บ้านหลังใหญ่อยู่ตอนนี้เลาขายไปแล้วล่ะ ค่ะ ย่างออกมาจากบ้านแค่น้อยเดียวก็จะมาขึ้นรถเมล์ได้เลย แล้วก็ขึ้นรถเมล์ขับเข้าไปแป๊บเดียวก็เข้า เอ่อ ในเมืองบาลาเกนเนาะค่ะเนาะ ครั้งแรกพ่อใหญ่ก็ให้เงินสดไว้เพราะว่าอีนางยังบ่ทันมีโทรศัพท์นอร์เวย์แล้วก็ยังบ่ทันมีแอปจ่ายเงินในโทรศัพท์เนาะ ก็กล้าๆกลัวๆอยู่พี่น้อง แต่ก็คนเรามันก็ต้องมีครั้งแรกอะเนาะค่ะ หนูก็ขึ้นไป อ่า ครั้งแรกน่ะก็ขึ้นโอเคอยู่ เพราะว่าเราบ่ได้อิหยังมากมาย เพราะเราก็รู้แล้วว่าคันนี้ คันนี้มันไปในเมืองแน่นอน แล้วเราก็ เรา เรา อ่า หนู หนูก็แค่จำป้าย จำป้ายลงแค่นั้น ครั้งแรก ครั้งแรกโอเคผ่านไปได้ด้วยดี ขึ้นไปแล้วก็ไปเจอพ่อใหญ่อยู่ อ่า ในเมือง ครั้งที่สองพี่น้องคะ ครั้งที่สองก็ขึ้นคันเก่าหม้องเก่านั่นแหละ แล้วทีนี้อีนางอะมีเงินแบงก์ร้อย แบงก์ร้อยโครน บ่มีเงินเหรียญบ่มีเศษบ่มีอิหยังเนาะค่ะ แบงก์ร้อย อีนางก็ขึ้นไปแล้วก็จะไปจ่ายเงิน อีนางจะต้องจ่ายเงินกับโชเฟอร์คนขับ เพราะว่ารถเมล์อยู่นี่บ่มีกระเป๋ารถเมล์เนาะค่ะเนาะ บ่มีกระเป๋ารถเมล์ นางก็จะต้องไปจ่ายรถ อ่า กับโชเฟอร์ก่อนที่นางจะขึ้นไปนั่ง อีนางก็ขึ้นไปแล้วก็จ่ายเงิน แต่ว่ากระเป๋ารถเมล์ เอ้ย บ่แม่น แต่ว่าโชเฟอร์คันนั้นน่ะ เขาบ่มีเงินทอน เพราะส่วนมากแล้วคนอยู่นอร์เวย์เนี่ยเขาจะจ่ายผ่านแอปโทรศัพท์ มัน มันจะถูกกว่าเนาะค่ะเนาะ คันว่าเราจ่าย คันว่าเราจ่ายเงินสดเนี่ย อ่า เราจ่ายอยู่ประมาณหกสิบโครน ตอนนั้นจากบ้าน บ้านอีนางเข้าในเมืองนะคะ แค่ระยะสั้นสั้นนะ บ่ไกล บ่ไกลนะคะ หกสิบโครน คันว่าจ่าย จ่ายเงินสด ค่ะ แต่คันว่าเราจ่ายในแอปโทรศัพท์เนี่ย มันแค่สามสิบเก้าโครนพี่น้อง แล้วพอเราจ่ายไปสามสิบเก้าโครนในแอปโทรศัพท์พ่อใหญ่มาละ ในแอปโทรศัพท์เนี่ยเราจะขึ้นอ่ารถรถ รถเมล์ได้ภายในระยะเวลาหนึ่งชั่วโมงยี่สิบนาทีเนาะค่ะเนาะภายในระยะเวลาหนึ่งชั่วโมงยี่สิบนาทีน่ะนะ เราจะขึ้นรถจักรอบก็ได้ <laughs> ค่ะมาต่อกันพอดีอ่าพ่อใหญ่เลากลับมาพอดีค่ะเลากลับมาก็เลยปิดคลิปปิดคลิปแล้วก็มาเฮ็ดข้าวแลงให้เลาเนาะค่ะเนาะตอนแรกตอนแรกเลาบอกว่าเลาจะมาสี่โมงที่ได้มาถึงสามโมงครึ่งเนาะค่ะ นั่นแหละอ่าที่จ่ายค่ารถเมล์ไปแม่นบ่สาอ่าสามสิบเก้าโครนจ่ายรถเมล์ต่อเที่ยวครั้งหนึ่งเนี่ยเรามีเวลานั่งรถเมล์ได้ประมาณชั่วโมงหนึ่งกับอีกยี่สิบนาทีภายในชั่วโมงหนึ่งกับอีกยี่สิบนาทีเนี่ยคุณจะนั่งจักรอบก็ได้นั่งสิบรอบสามสิบรอบร้อยรอบก็ได้ภายใน หนึ่งชั่วโมงยี่สิบนาทีเนาะค่ะเนาะมันก็จะหมด หมดเวลา นั่นแหละตอนที่อีนางขึ้นไปอีนางก็ไปจ่ายจ่ายเงินมันบ่แม่นความผิดของอีนางเดะเพราะว่าโชเฟอร์เขาบ่มีเงินทอนให้อีนางเองแล้วทีนี้เขาบอกเขาบอกอิหยังอีนางนี่แหละตอนตอนนั้นอีนางยังบ่รู้จักภาษานอร์เวย์แล้วก็ภาษาอังกฤษอีนางก็บ่เก่งเลยนะคะนางก็แต่ว่าในส่วนตัวอีนางก็คือส่วนตัวของเราเราเป็นคนไทยแม่นบ่ล่ะคันว่าคันว่าเป็นคนไทยเมืองไทยนี่คันว่าเขาเห็นว่า เราตั้งใจที่จะจ่ายอยู่แล้วแต่ว่าเขาบ่เขาบ่มีเงินทอน เขา <coughs> คนนิสัยคนไทยเขาก็จะบอกว่าเออเออไม่เป็นไรหรอกขึ้นมาเหอะเออขึ้นมาไม่เป็นไรอิหยังประมาณนี้นะแต่ว่าอยู่นี่บ่แม่นเดะเขาบ่ให้ขึ้นเลยเดะเขาบ่ให้ขึ้นเขาให้คุณลงแล้วก็ไปรอรอ รอรอบต่อไปรอรถรอบต่อไปแต่ว่าอีนางอะบ่รู้นางบ่เข้าใจ อีนางก็คิดว่าเขาเขา อีนางคิดว่าเขาคงจะบอกว่าเออไม่เป็นไรหรอกขึ้นไปนั่งเลย อีนางก็ขอบคุณเขาค่ะค่ะขอบคุณค่ะ thank you thank you อีนางก็ขึ้นไปนั่งแบบงงๆแบบเซ่อๆงงๆเขาก็คงจะคิดว่า เอากูไล่มันลงมันคือมันคือขอบคุณกูละขึ้นไปนั่ง <laughs> พี่น้องโอ้ยตอนนั้นเราบ่รู้เนาะเราบ่รู้เนาะนิสัยคนไทยเราก็คือแบบว่าอะลุ่มอล่วยกันนะแม่พี่น้องแต่ว่าอยู่นี่บ่แม่นอยู่นี่บ่แม่นอืมอีนางก็ขึ้นไปดีนะที่ช่วงนั้นอีนางมีความโชคดีที่แบบว่าคนตรวจตั๋วบ่มาบ่บ่มาตรวจ คันว่าคันว่าคันว่ามื้อนั้นน่ะตอนนั้นที่ตอคันว่าตอนนั้นน่ะอีนางเจอคนตรวจตั๋วนะอีนางต้องเสีย ปรับแพงเลยพันกว่าโครนพู้นแหละพี่น้อง เออ เนาะค่ะแล้วก็ <coughs> แล้วก็ อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งที่นางบ่ได้จ่ายค่าอ่าตั๋วรถเมล์อันนั้นคือเหตุสุดวิสัยอีหลีตอนนั้นตอนนั้นไปนอร์เวย์รอบรอบที่สามแล้วรอบที่สามที่ไปด้วยวีซาท่องเที่ยวเนาะค่ะเนาะรอบที่สามพ่อใหญ่ก็ได้อ่า ได้ให้หนูน่ะไปเรียนภาษานอร์เวย์ชั่วคราวก็คือก็คือตอนนั้นจ่ายเงินเรียนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าประสบการณ์จ่ายเงินเรียนภาษาอยู่นี่แพงขนาดไหนอีหลีเนาะค่ะเนาะ ตอนนั้นอีนางก็ได้ไปเรียนอ่าอยู่ในเมืองบาลาเกนเรียนแบบว่าเรียนพอให้รู้นิดๆหน่อยๆก่อนเพราะว่าอีนางบ่มีพื้นฐานภาษาอังกฤษเลย อีนางบ่มีพื้นฐานภาษาอังกฤษเลยอีหลีเดะเออตอนคบกับพ่อใหญ่ใหม่แรกๆใหม่ๆนี่ลำบากลำบากเรื่องพูดคุยลำบากเรื่องอ่าสื่อสารกันน่ะพี่น้องแต่ก็ผ่านต้องผ่านตรงนั้นมาแล้วเนาะนั่นแหละ อ่าแล้วตอนมื้อนั้นมื้อนั้นอีนางเลิกเรียน เลิกเรียนแล้วอีนางลืมกระเป๋าเงิน เพราะว่าตอนนั้นอีนางมีโทรศัพท์แล้วก็มีแอป มีแอปจ่ายในมือถือแล้วเนาะค่ะเนาะจ่ายเอ่อค่าตั๋วรถในมือถือแล้ว มื้อนั้นบังเอิญบังเอิญอีหลีเด้พี่น้องบังเอิญอีนางลืมอ่ากระเป๋าตังคันว่าอีนางลืมกระเป๋าเงินแม่นบ่แล้วก็ขากลับมื้อนั้นน่ะแบตโทรศัพท์เบิด แบตโทรศัพท์เบิดบ่สามารถเปิดโทรศัพท์ซื้อตั๋วได้ เออเฮ็ดจั่งใดล่ะพี่น้อง จะกลับบ้านก็บ่ได้เงินติดตัวก็บ่มีจ่ายเขาจั่งซี้น่ะ เอ้ยนางก็เลยแบบว่า ลักไก่ ลักไก่ขึ้นเลยบ่โดยที่บ่โชว์ตั๋วโดยที่ แต่พอขึ้นพอพอขึ้นไปก็ใจแบบใจเต้นตุบๆอยู่เดะว่าย้านย้านเอ่อคนตรวจตั๋วมาตรวจตั๋วเพราะว่าคนตรวจตั๋วอยู่นี่เขาจะสุ่มตรวจเนาะค่ะเนาะเขาจะขึ้นสุ่มตรวจคันว่าเขาเห็นว่าผู้ใดบ่ได้จ่ายเงินเนี่ยเขาเขาปรับทันทีเลยเขาบ่ถามบ่ถามเหตุผลบ่ถามอิหยังขนาดว่าอีนางเคยเห็นในข่าวนะขนาดว่าอ่ามีผู้ชายวัยรุ่นคนหนึ่งนี่แหละเขาซื้อตั๋วแล้ว เขาซื้อตั๋วในโทรศัพท์แล้วทีนี้พอซื้อตั๋วไปปุ๊บมันก็ต้องมันมันต้องรอเวลาสักสักอ่าสักแป๊บหนึ่งข้อความถึงจะเข้ามาตั๋วที่เราซื้อไปอะถึงถึงจะเข้ามาแต่ว่าแต่ว่าผู้ชายเด็กผู้ชายคนนั้นเขาซื้อในขณะที่รถเมล์มาถึงแล้วแล้วเขาก็ขึ้นไปเออรถเมล์มาถึงแล้วแล้วเขาก็ขึ้นไปพอดีคนคนตรวจตั๋วอยู่พอดีพี่น้องแล้วรถรถเมล์ออกแล้วจั่งซี้นะเขาก็ไปตรวจเขาบ่ฟังเหตุผลของคุณเลยนะเขาบอกว่าคุณทุกคนทุกคนจะต้องซื้อตั๋วจะต้องมีตั๋วรถพร้อมพร้อมที่จะโชว์ก่อนจะขึ้นรถเนาะค่ะเนาะเขาเขาปรับเลยเขาบ่สนใจเลยอยู่นี่กฎหมายอยู่นี่เขาบ่สนใจเลยนะคะเขาปรับเลยหนึ่งหนึ่งพันหนึ่งร้อยโครนจากที่เราซื้อตั๋วแค่สามสิบเก้าโครนแต่เราต้องมาถูกปรับหนึ่งพันหนึ่งร้อยโครนเนาะค่ะเนาะแต่ว่าครั้งนั้นน่ะอีนางอะมันเกิดเหตุสุกใสสุดวิสัยอีหลีพี่น้องนางลืมกระเป๋าเงินแล้วก็แบตโทรศัพท์เบิดพ่อใหญ่ก็เฮ็ดงานขับเรือมื้อนั้นน่ะบ่มาบ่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 สามารถที่จะมารับอีนางได้อยู่แล้วให้จะให้อีนางย่างกลับมันก็บ่แม่นแม่นบ่ล่ะพี่น้องเออ <laughs> นั่นล่ะค่ะประสบการณ์ที่นางขึ้นอ่ารถเมล์อยู่นี่เนาะค่ะเนาะนั่นแหละโอ๊ยมีสองเทื่อพี่น้องที่นางบ่ได้จ่ายจ่ายค่าอ่าตั๋วรถเนาะค่ะเนาะมัน รอบรอบ เอ่อรอบแรกอีนางบ่รู้บ่รู้ภาษารอบสองอีนางก็คือเกิดเหตุสุกสะสุดวิสัยอีหลีบ่ได้ตั้งใจเนาะค่ะเนาะนั่นแหละค่ะ ทุกคนอยู่นี่ก็คือต้องต้องจ่ายต้องจ่ายเงินเนาะค่ะเนาะอ่า นั่นแหละค่ะคลิอ่าคลิปนี้ก็มาเล่าให้ฟังเนาะค่ะเนาะ <laughs> ตอนนี้ก็สองทุ่มแล้วค่ะสองทุ่มจะสามทุ่มแล้วข้างนอกมืดตึ๊บแล้วจ้ะ ก็นั่งเบิ่งนั่งทีวี อยู่หน้าโซฟากับพ่อใหญ่เนาะค่ะมื้อนี้บ่ได้เฮ็ดการบ้านค่ะ มื้ออื่นหยุดรอไปเฮ็ดมื้ออื่นเอาเนาะค่ะเนาะ อีนางก็ตอนแรกว่าคิดว่าผู้คิดว่าพ่อใหญ่จะมาเร็วตอนแรกนะยังบ่ทันได้โทรถามคิดว่าพ่อใหญ่จะมาเร็ว แล้วก็จะกลับมาบ้านจะกลับมาบ้านน่ะเร็วก็ว่าคิดว่าจะรอกินอ่าอาหารแลงพร้อมเลาเนาะค่ะเนาะแต่ทีนี้โทรโทรถามเลาเลา บอกว่าเลาจะกลับมาประมาณสี่โมงแลง กลับมาถึงนี่ประมาณสี่โมงแลงนางก็เลยต้มมาม่ากับข้าวกินก่อนกินไปได้หน่อยหนึ่งพ่อใหญ่มาเสยพี่น้อง <laughs> ก็บ่เป็นหยังดอกค่ะ เอาไว้กินพร้อมกันมื้ออื่นเนาะค่ะเนาะ ค่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ มาทักทายพี่ๆน้องๆอ่ามาเล่าสู่กันฟังเนาะค่ะ ประสบการณ์การขึ้นรถเมล์ของอีนางอยู่เมืองนอกเนาะค่ะเนาะก็คือพะก็คือไปอยู่ไสก็แล้วแต่ค่ะ ภาษาคือสิ่งสำคัญเนาะค่ะ ภาษาคือสิ่งสำคัญเอาไว้สื่อสารเวลาเราแบบว่าคือนึกออกบ่ถึงแม้ว่าเราจะมามาอ่ากับผัวเราผัวเราพามาแต่ว่า เราหวังพึ่งผัวเราบ่ได้ทุกอย่างเนาะค่ะบ่ว่าเราจะ บางทีเราก็อยากจะไปซื้อของเอง บางทีเราก็อยากจะไปเดินเล่นนู่นนี่นั่นเราก็ต้องมีแบบว่าจะบ่ใช้ จะบ่ใช้ภาษา จะบ่ใช้ภาษาเลยเป็นไปบ่ได้เนาะค่ะเนาะภาษาเป็นสิ่งสำคัญ แต่ก็แล้วก็ภาษาภาษาอังกฤษเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะคะ เพราะว่าภาษาอังกฤษนี่สื่อสารกันได้ทุกที่เนาะค่ะเนาะมันเป็นภาษากลางแต่ว่าสำหรับอีนางตอนตอนเรียนอีนางบ่ได้ตั้งใจเรียนเลยเนาะค่ะเนาะภาษาอังกฤษบ่ได้เลยสะกดบ่ได้อ่านบ่ได้ เว้าเป็นแต่ yes and no เนาะค่ะ <laughs> อีหลีพี่น้องอีหลีเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวมื้อใดอ่า ว่างๆ ถูกจังหวะดีๆเดี๋ยวอีนางจะมาเฮ็ดคลิปเล่าให้ฟังเนาะค่ะตอนที่ช่วงแรกๆที่คบกับพ่อใหญ่ตอนที่ยังบ่ทันรู้ภาษา ว่าอีนางอยู่กันจั่งใดแล้วก็ตอนที่อีนางยังบ่รู้ภาษาตอนตอนที่ อ่าทำเฮ็ดงานอยู่พัทยาตอนรับแขกนั่นอีนางเฮ็ดจั่งใดถึงถึงสู้ถึงเอ่อสื่อสารกับฝรั่งรู้เรื่องเนาะค่ะเนาะ นั่นแหละ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะแล้วพ้อกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมค่ะ บ๊ายบาย